สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เราคาด SET Index แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เอ่อ มองในภาพของ เอ่อ sentiment หรือว่าปัจจัยในเชิงบวกเนี่ยในช่วง เอ่อ สิ้นปีโค้งสุดท้ายตรงนี้เนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะคะ เอ่อ ความหวังเรื่องของการทำ Window Dressing ก็ยังเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนช่วงวันหยุดปลายปีนะคะก็ volume การซื้อขายก็อาจจะเบาบางลงความผันผวนระหว่างวันน่าจะมีมากนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว SET Index อาจจะยังคง cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะเนื่องจากว่าจากสถิติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่ามีการเกิด Window Dressing เนี่ยในไตรมาสที่สี่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นในในรอบปีนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีความคึกคักนะคะของการ ดีดตัวของดัชนีในช่วงปลายปีขึ้นมาแล้วพอสมควรนะคะเอ่ออย่างสองวันทำการสุดท้ายของวีคที่แล้วเนี่ยดัชนีขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่จากสถิติเนี่ยเรามองห้าวันโดยเฉลี่ยแล้วห้าวันทำการสุดท้ายเนี่ยของปีเนี่ย เซ็ตจะดีดตัวขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าก็ในช่วงที่ผ่านมาแค่สองวันทำการสุดท้ายของวีคที่แล้วก็ขึ้นมาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้มากในระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการ confirm ภาพว่าอาจจะเกิดในปีนี้นะคะแต่ว่า upside ที่เหลือเนี่ยอาจจะยังดูค่อนข้างจำกัดนะคะในขณะที่ ตัวปัจจัยหลักที่เป็น key factor ที่ยังคงมองว่าทุกคนยังจับตามองอยู่ก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะกระจายออกไปในจังหวัดต่างๆค่อนข้างมากนะคะตอนนี้สามสิบแปดจังหวัดนะคะที่ดูมีความวิกฤตต่อเนื่องจากตัวจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็จะเป็นตัวจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็กรุงเทพตามมานะคะที่มีพบผู้ติดเชื้อขึ้นจำนวนมากนะคะก็มีการส่วนของระยองเนี่ยมีการล็อกดาวน์ในบางส่วนนะคะในในอำเภอเมืองนะคะกิจกรรมหลายอย่างถูกสั่งห้ามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องจับตาดูตัวเลขนะคะที่ยังคงดูมีการเพิ่มขึ้นตรงนี้น่าจะเป็นแรงกดดัน ส่วนหนึ่งนะคะของตลาดที่ทำให้ cap ตัว upside อยู่นะคะในส่วนของต่างประเทศเองเนี่ยในบางประเทศก็มีการสั่งห้าม อย่างญี่ปุ่นนะคะมีการสั่งห้ามชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศเป็นการชั่วคราวนะคะสาเหตุมาจากเรื่องของตัวการพบตัวโควิด สิบเก้า ที่สายพันธุ์ใหม่นะคะที่มีการกลายพันธุ์ไปนะคะจากประเทศอังกฤษนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็มีความระมัดระวังนะคะต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นที่แย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสั่งล็อกดาวน์ไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าประเทศก่อนนะคะจนถึงช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะในส่วนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเริ่มฉีดเริ่มต้นฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะแล้วก็มีการอนุมัติตัววัคซีนเข้ามานะคะทั้งของ เอ่อเพิ่มเติมนะคะทั้งในส่วนของไฟเซอร์แล้วก็ตัวโมเดอร์นานะคะก็คงจะเริ่มต้นการฉีดในเข็มที่สองในช่วงต้นปีหน้านะคะตรงนี้คงต้องไปจับตาดูว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้จริงตามที่ผลการทดลองหรือทดสอบในช่วงก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะแล้วก็ การลดลงของจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะซึ่ง ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเราสังเกตว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่รายงานเข้ามาต่อรายวันของสหรัฐเนี่ยลดลงได้จริงนะคะ แต่ว่าคงต้องจับตาดูต่อไปอีกสักระยะเพราะว่าเข็มที่สองยังไม่ได้ฉีดเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ล่าสุดในเรื่องของ แอสตราเซเนกา นะคะของทางออกฟอร์ดเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นขออนุมัตินะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าได้รับอนุมัติเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวในเชิงบวกต่อไทยนะคะเพราะว่าเรามีสัญญากับตัว แอสตราเซเนกา อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถูกใช้เป็นฐานการผลิตนะคะเราก็จะเข้าถึงวัคซีนได้ ก่อนนะคะ ในส่วนของภาพรวมวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังคงแกว่งอยู่ในกรอบต่อไปหุ้นเด่นประจำวันที่เลือกเข้ามาเนี่ย ตัวแรกเป็นตัว ฮาน่า นะคะเรามองไตรมาสที่สี่เนี่ยก็ จะไม่แย่เหมือนอย่างในอดีตนะคะหลังจากตัวโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายแล้วก็มีส้มหล่นจากเรื่องของการย้ายฐานการผลิตมาไทยนะคะฐานการผลิตเนี่ยมีความหลากหลายนะคะทำให้มีความได้เปรียบในส่วนของสงครามการค้านะคะแล้วก็โควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ราคาหุ้นก็ยังไม่แพงนะคะในส่วนของตัวที่สองนะคะที่แนะนำเป็นหุ้นเด่นประจำวันก็คือตัว เอส ไอ เอส นะคะตัวนี้รับอานิสงส์บวกนะคะจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดนะคะทำให้มียอดขายของสินค้า ไอ ที เพิ่มขึ้นนะคะทั้งจากผู้บริโภคแล้วก็ภาคธุรกิจด้วยแล้วถ้ามองไปยังส่วนของราคาหุ้นเองถือว่ายังค่อนข้าง laggard มากนะคะเมื่อเทียบกับ Synnex นะคะสวนทางกับความสามารถในการทำกำไรที่ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราเลือกตัว laggard มาทั้งสองตัวนะคะก็คือตัว ฮาน่า แล้วก็ เอส ไอ เอส นะคะพอร์ตโมเดลของเราก็ตั้งซื้อ ฮาน่า ที่ สี่สิบจุดสองห้า นะคะ เอส ไอ เอส ที่ สิบแปดจุดแปด แล้วก็ถือ คอมเซเว่น ต่อนะคะส่วน Technical Pick วันนี้นะคะสามตัวนะคะได้แก่ตัว เอ ยู นะคะ บี เอช แล้วก็ตัว บี แอล เอ ค่ะ
ก็มีข่าว โฮมโปรที่ผู้บริหารให้สัมภาษณ์กับ e-finance ว่า เงินลงทุนปีหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าพัน ล้านนะคะ อันนี้จะเป็นการใช้ในการก่อสร้างแล้วก็ขยายสาขาเพิ่มเติม โดยถ้ามาดูงบเทียบกับปี หกสาม เนี่ยที่อยู่ที่ ห้าพัน ล้านพบว่าจะลดลงนะคะ ซึ่งงบปี หกสาม เนี่ยมีเรื่องการขยายสาขาแล้วก็ปรับปรุงตัว Distribution Center อันนี้เรามองว่าเป็นการสะท้อนมุมมองเศรษฐกิจที่ยังระมัดระวังของผู้บริหารอยู่ การขยายสาขาสำหรับปี หกสี่ เนี่ย คาดว่าจะเห็นทั้งในไทยแล้วก็ในมาเลเซีย ซึ่งบริษัทเขาอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมแล้วก็ประเมินเศรษฐกิจอยู่ จำนวนสาขาที่จะประกาศเนี่ย น่าจะเห็นชัดในหลังการประชุมบอร์ดต้นปีหน้า ในแง่ของกำไรไตรมาสสี่เราคาดกำไรน่าจะโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาที่ หนึ่งจุดหก พันล้าน ปัจจัยสนับสนุนก็คือเรื่อง High Season ทั้งในปีนี้เนี่ยมีมาตรการช็อปดีมีคืน สามหมื่น บาท มีตัว Home Pro Expo ในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็มีสาขาที่เปิดใหม่นะคะ โควิดถึงแม้จะมีเข้ามาข่าวในช่วงปลายปีผลกระทบต่องบไตรมาสสี่เนี่ยมองว่ายังไม่ได้มีนัยยะอะไรนะคะ อย่างไรก็ตามเทียบ year on year มองกำไรยังลดลงอยู่จากกำลังซื้อที่หดตัวนะคะ แล้วก็ same store sales growth เนี่ยยังติดลบ ปี ไตรมาสหนึ่งปีหกสี่เนี่ยสถานการณ์มองว่าจะแย่ลงจากเรื่องโควิดเพราะฉะนั้นงบอาจจะไม่ได้สวยแต่ทั้งปีหกสี่เนี่ยเราคาด เห็นการฟื้นตัวของกำไรจากฐานที่ต่ำนะคะ ก็มองเรื่องเอ่อแม้มองเรื่องการระบาดของ โควิดเนี่ยเป็นปัจจัยลบแต่ถ้าวัคซีนที่เร่งผลิตได้เร็วมองว่าจะช่วยลดความกังวลได้ก็คงอยู่ที่ภาวะเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวได้รวดเร็วเพียงใดตอนนี้เนี่ยเราประมาณการกำไรปีหกสี่อยู่ที่ หกจุดสองห้า พันล้าน บวกขึ้นประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้อิงยอดขายในปีหน้าที่กลับเข้าสู่ใกล้ pre-covid level ในปีหกสองนะคะ gross margin ที่ขยับสูงขึ้นเนื่องจากบริษัทเนี่ยสามารถทำอัตรากำไรได้ค่อนข้างดีแม้ในช่วงที่มีโควิดนะคะนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องประสิทธิภาพในการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดีแล้วก็ในปีหน้าจะมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องตัว Home Pro ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานปีหกสี่อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทค่ะ
ค่ะวันศุกร์นะคะ เค เอส แอล ประกาศงบนะคะออกมาขาดทุนน้อยกว่าคาดนะคะแปดสิบสามล้านนะคะโดยเฉพาะในไตรมาสสี่เนี่ย กำไรนะคะเก้าสิบหกล้านนะคะตัวรายการส่วนใหญ่เนี่ยที่ขาดทุนน้อยกว่าคาดเนี่ยก็เนื่องจากตัวรายการพิเศษนะคะที่น้อยกว่าเอ่อมากกว่าที่คาดไว้นะคะในทางบวกนะคะ ปีหกสามนะคะรายงานผลขาดทุนอยู่แปดสิบสามล้านบาทนะคะมีรายการพิเศษสุทธิเนี่ยติดลบอยู่สามร้อยสิบสี่ล้านบาทนะคะรวมๆก็มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนยี่สิบเก้าล้านขาดทุนอนุพันธ์ไปสามร้อยเก้าสิบสี่ล้านนะคะเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรมชีวภาพกับอสังหาเนี่ยสามสิบหกล้านแล้วก็เอ่อส่วนอสังหาเนี่ยเอ่อเพิ่มไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนะคะจำหน่ายทรัพย์สินเข้ามาเจ็ดสิบเจ็ดล้านแล้วก็มีด้อยค่าที่ดินนะคะขณะที่ยอดขายเองเนี่ยลดลงไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยียนเยียนะคะหลักๆก็คือในเรื่องของปริมาณการขายน้ำตาลเนี่ยลดไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะแม้ว่าราคาขายจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะคะไฟฟ้าเนี่ยปริมาณการขายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาขายก็ลดลงเช่นกันนะคะลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ สามจุดหกหก เมกะวัตต์อาวนะคะ Margin เนี่ยเหลือ สิบสี่จุดหนึ่ง นะคะจาก สิบเก้าจุดแปด นะคะ ปัจจัยก็คือในเรื่องของต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นตามปริมาณอ้อยเข้าหีบลดลงนะคะแล้วก็ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงมีการ โอนในส่วนของค่าส่งธรรมเนียมเข้ากองทุนอ้อยเนี่ยไปอยู่ในรายการต้นทุนด้วยส่วนหนึ่งนะคะค่าใช้จ่ายลดลงนะคะเนื่องจากว่ามีการยกเลิกอย่างที่บอกค่าส่งธรรมเนียมเข้ากองทุนนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านนะคะตามปริมาณการขายที่ลดลงนะคะ รับรู้ส่วนแบ่งจาก กำไรจากบริษัทร่วมเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะโดยเฉพาะ บี บี จี ไอ นะคะที่ได้ผลดีจากในเรื่องของราคาปาล์มที่เพิ่มขึ้นนะคะดอกเบี้ยจ่ายลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินกู้ยืมที่ลดลงนะคะ ทางฝ่ายคาดนะคะผลประกอบการปีหกสี่เนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวนะคะดีขึ้นนะคะทั้งกลุ่มน้ำตาลไฟฟ้าแล้วก็ตามราคาขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมก็ยังดีต่อเนื่องนะคะตามราคาน้ำมันปาล์มที่ดีขึ้นนะคะณราคาปัจจุบันแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานเดิม สองบาทยี่สิบ นะคะก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตในเรื่องของการประชุมนักวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เบนะครับเมื่อวัน ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเบได้แจ้งข่าวกับตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าอยู่ระหว่างนำบริษัทเงินติดล้อนะครับ ซึ่งเบถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะครับโดยได้ทำการยื่นร่างหนังสือชี้ชวนให้กับทางกลต.ไว้แล้วนะครับ และฝ่ายมองว่าประเด็นดังกล่าวนะครับเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นให้เพิ่มขึ้นเมื่อวันศุกร์นะครับ โดยธุรกิจจำนำทะเบียนรถนะครับถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันสูงนะครับแต่เป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนดี และมีการขยายตัวสูงนะครับและการได้เงินจาก การทำ ไอ พี โอ นะครับนอกจากจะทำให้เบมีต้นทุนทางการเงินในเงินติดล้อลดลงนะครับจะทำให้มีโอกาสขยายตัวเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่ทราบช่วงเวลาที่แน่ชัดนะครับที่เงินติดล้อจะเข้าทำการซื้อขายได้นะครับทางฝ่ายจึงยังไม่รวมประโยชน์จากการ ไอ พี โอ ครั้งนี้นะครับเข้าไปในประมาณการกำไรของเบโดยคงประมาณการกำไรของเบไว้เหมือนเดิมนะครับ และในปี หกสอง นะครับรายได้จากเงินติดล้อนะครับคิดเป็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ปกติของเบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคงราคาพื้นฐานไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับราคาที่ขึ้นไปมากมองว่าเป็นโอกาสขายทำกำไรนะครับสำหรับเบ
แล้วใช่ไหม พื้นฐาน ค่ะในส่วนของทองคำนะคะเอ่อเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยดูมีลุ้นจะผ่านระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขึ้นไปได้อีกครั้งนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็ให้น้ำหนักกับประเด็นในเรื่องของการเยียวยา ในส่วนของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์นะคะก็ได้ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงเช้านี้ ตลาดก็มีการตอบรับในเชิงบวกนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยแนวโน้มค่าเงินปอนด์นะคะที่ยังแข็งค่าต่อเนื่องนะคะตอบรับต่อการบรรลุข้อตกลง Brexit ระหว่างอังกฤษแล้วก็สหภาพยุโรปนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็น แรง กดดันให้ดอลลาร์ index นะคะยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะคะยังไม่นับรวมในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะคะซึ่งผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุระดับ สิบเก้า ล้านรายไปแล้วนะคะ ก็เป็นแรงหนุนให้เม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้ามาในส่วนของตัวทองคำนะคะในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องเฝ้าติดตามแรงซื้อจาก เอส พี อาร์ Gold นะคะว่าจะมีกลับเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับ กรอบการเคลื่อนไหวนะคะในส่วนของราคาทองคำสปอตนะคะเรามองว่าถ้าผ่านระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐก็มีแนวต้านถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะคะส่วนแนวรับเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ในส่วนของ Gold Online Future นะคะเราแนะนำให้ไปเทรดใน จี โอ เอส สองหนึ่ง แล้วนะคะเพราะว่า จี โอ แซด สองศูนย์ เนี่ย เหลือเวลาเทรดเพียงแค่สองวันนะคะ โดย จี โอ เอส สองหนึ่ง เนี่ยเป็นพรีเมียมเหนือราคาสปอตประมาณเจ็ดเหรียญนะคะเราเลยมองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เป็นแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะคะส่วนแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะก็วันนี้ในส่วนของ เดทการ trading นะคะแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ trading ในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะคะระหว่างวัน ส่วน trend trade นะคะแนะนำให้เปิด long ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะเพื่อ รอทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ stop loss ถ้าหากว่าราคาลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็สำหรับมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ